สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็พบกับน้องไออีกเช่นเคย วันนี้นะคะน้องไอจะพาทุกคนไปเล่น map สกีรีสอร์ทนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้น้องไอด้วยนะป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า เป็นไงกันบ้างคะน้องไอช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ทุกคนสบายดีกันหรือเปล่าส่วนน้องไอเนี่ยสบายดีนะคะ วันนี้ก็เลยมาลงคลิปให้ทุกคนดูนะ นี่นะคะเป็น map สกีรีสอร์ทนั่นเองแบบนี้นะคะน้องไอเพิ่งไปค้นพบมาเลยนะ เป็นไงล่ะ ปานนั้นเดี๋ยวเราขอเข้ากันเลยดีกว่าค่ะ มาดูกันว่า map สกีรีสอร์ทเนี่ยจะสนุกมากขนาดไหน ไปดูกันเลย
Ten, nine,
ตึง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 
eight, seven, six,
อ่า
five, four, three,
โอเคเข้ามาแล้วนะคะ
two, one, zero.
ป้าโอ้สวยจังเลย อันนี้น่าจะเป็นรถสกีนะคะ ว้าว คันสีเหลืองเนี่ย สวยมากเลย เมืองนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยสุดๆไปเลย ว้าว อันนี้คืออะไรอ่ะ อืม มีบันไดนะคะ อันนี้เป็นกระเช้าส่วนตัวนะ แต่น้องไอจะไปของส่วนรวมนะ ไม่ใช่ส่วนตัว <laughs> ไป เดี๋ยวน้องไอนะคะ ขอหาที่นั่งกระเช้าก่อนนะ ที่นั่งกระเช้าอยู่ไหนเนี่ย น้องไอแต่งตัวมาไม่เข้าธีมเลยนะคะ อะไรเนี่ยห้องอะไรเนี่ย โอ้โห เสียตั้งห้าร้อยแน่ ไปนั้นเดี๋ยวเราวู้มี snowman ด้วย นั้นเดี๋ยวน้องไอจะพาทุกคนไปทัวร์เมืองนี้กันนะคะ ซึ่งเมืองนี้เนี่ยเรียกได้เลยนะคะว่าเป็นเมือง snowman เพราะมี snowman เนี่ยอยู่เต็มเลยนะ ว้าว ไปนั้นเดี๋ยวเราจะไปนั่งกระเช้ากัน ว่าแต่กระเช้ามันขึ้นทางไหนอะอุ้ย อะไรเนี่ย มีคนเล่นสกีนะ แล้วมันมาโดนเราเมื่อกี้ โอเค ไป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  อันนี้คืออะไรอะโอ้โดนอีกแล้ว นี่คือ อันนี้นะคะน้องไอก็คิดว่าคงจะเป็นที่ขึ้นกระเช้านะตรงเนี้ย น่าจะใช่นะคะ เป็นที่ขึ้นกระเช้าแน่เลย ไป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 เดี๋ยวน้องไอจะต้องรอทางนี้นะ กระโดดเข้าทางนี้เลยไม่ได้เหรอ อ้าว เมื่อกี้นะคะน้องไอลองกระโดดไปนะ อยู่ดีๆน้องไอตายเลยอะ โอ้ไม่นะ โอเค ชึบ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน้องไอแค่กระโดดไปเองอะแล้วก็ตายเลยอะ นี่น้องไอก็รอนะคะ อันนี้น้องไอไม่ได้กดวิ่งอะไรเลยนะ เขาวิ่งเอง นี่ได้แล้วถึงคิวแล้วนะคะ ถ้าเรากระโดดออกไปแล้วจะตายไหมเนี่ย เอ้าทำไมน้องไอลอยเนี่ย อ้ายช่วยด้วย กระเช้ามารับแล้ว เราต้องกระโดดขึ้นเหรอ อ๋อ คือเราไม่ต้องกระโดดนะคะ ให้เรายืนตรงๆเฉยๆเลย แล้วเดี๋ยวมันจะช้อนรับเราไปเองเลยนะคะ <laughs> พูดผิด ลิ้นรัวลิ้นรัวไปหมดแล้ว โอ้โห วิวอย่างสวยอะค่ะ ก็จะมีดาวนะ ดาวแล้วก็ดวงจันทร์นะ ดวงจันทร์กลมเลย กลมบ้อง บาย ตอนนี้ค่ะน้อยก็กำลังจะนั่งกระเช้านะ มาดูกันว่าเมืองฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นอะไรนะ ว้าว ตอนกลางคืนก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย น้อยไม่สามารถกระโดดลงจากตรงนี้ก็ได้นะคะ ว้าว ทุกคนเห็นภูไหมเมื่อกี้น้องไอซ์เห็นภูสีขาวด้วยนะ สวยมากๆเลย ไปใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคน มาดูกันว่าเมืองฝั่งนู้นจะเป็นอะไรนะ ไปไปไป ใครยังไม่เคยเล่นแบบนี้นะ ต้องรีบมาเล่นนะนะ บอกเลยว่าสนุกมาก นี่ถึงแล้วถึงแล้ว บาย ไม่รู้นะคะว่านี้ต้องกระโดดลงหรือเปล่า เราดูกัน หรือมันจะผลักตัวเราไปเอง อ๋อ คือน้องไอไม่ต้องกระโดดเลยนะคะ มันจะพาเราไปเองเลย ชึบ อุ๊ย ตรงนี้มีบันไดเลื่อนด้วยนะคะ ว้าว ถ้าเราขึ้นไปมันจะเป็นอะไรนะ ไป ขึ้นไปกันเลย นี่นะคะ น้องไอก็รีบวิ่งขึ้นไปใหญ่เลยนะ ถอยหลัง ถอยหลัง ไป แล้วก็รีบไปเลย ขาซอย ขาซอย อืม ใกล้ถึงแล้วนะคะ ไป นี่ไงถึงแล้วค่ะ อุ๊ย เกือบร่วงแน่ อะไรอ่ะ เขาบอกให้กดตรงรูปสเก็ตบอร์ดที่เป็นสีฟ้านะคะ เขาเรียกว่าสกีขออภัยด้วยนะคะ สกีนะคะ แล้วก็ต้องกด ถ้าเรากดสกีแล้วเนี่ยมันจะขึ้นนะ นี่นะคะ ตรงปุ่มสีฟ้า ง่ายขึ้นแล้ว ป่ะ นั้นเดี๋ยวน้องไอขอลองเล่นเลยดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะ น้องไอก็เล่นครั้งแรกนะ ไม่รู้จะเล่นเป็นหรือเปล่า นี่ค่ะ มันก็จะมีปุ่มให้เรานะ นี่ ขอไปช้าๆดีกว่า ไป เริ่มเร็วขึ้นแล้วนะคะ นี่สวยไหมล่ะ มองจากมุมนี้ก็สวยเหมือนกันนะ อะไรเนี่ยเหมือนมีลูกศรนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่าจะเป็นลูกศรแหละให้เราไปทางนี้นะอุ้ยเร็ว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 รีบเลี้ยวรีบเลี้ยว นี่เลี้ยวมาได้แล้วเลี้ยวอีกนี่ไง มาดูกันว่าตานี้น้องไอซ์จะทำได้หรือเปล่า ไป เลี้ยวหน่อย สุดยอดไปเลยค่ะ ว้าย เกือบโดนเนี่ย ชืบชืบเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไป นี่น้องไอถึงแล้วนะคะภารกิจนี้น้องไอก็ทำสำเร็จ อุ๊ย โอ้โห สุดยอดไปเลยนะเมื่อกี้ค่ะ ไปเดินหน้าต่อค่ะ เดี๋ยวจะไปเล่นทุกอย่างในนี้เลยนะ ว้าว โอ้โห อันนี้มีพลุด้วยนะ พลุยังสวยอะ่ะ ขับแบบนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ขับเร็วๆไปเลย ยูฮูสนุกมาก ไป นี่ไงมาถึงแล้ว อุ๊ย เจอ snowman อีกแล้ว ตัวนี้นะคะมีแสงมาจากตัวด้วย สวยมากเลย ว้าว ตัวนี้ ตัวนี้นะคะน้องไอคิดว่าตัวนี้สวยมากที่สุดเลย เพราะมันมีไฟด้วย ว้าว ในนี้คืออะไรเนี่ย โอเค ก็คือ ให้เรานะคะมาซื้อของในนี้กันได้นะ แล้วก็มาพักกันได้ก่อน ว้าว มีสกีเต็มเลยนะ มาดูกันว่ามีอันไหนน้องไอซ์สามารถซื้อได้หรือเปล่า รู้สึกว่าจะไม่มีอันไหนที่น้องไอซ์สามารถซื้อได้เลยนะ อู้หูอันนี้สวยมากเลยอะอยากได้อันนี้มากเลยนะคะ ที่หกร้อยเนี่ย ไป งั้นเดี๋ยวเราต้องเก็บหิมะให้ได้ก่อนนะ ถ้าเก็บได้เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อ ไปเดินทางกลับ เมื่อกี้ลูกศรชี้อะไรก็ไม่รู้นะ ไป เหมือนว่าเขาบอกให้ไปทางขวานะ แต่น้องไอก็ไม่ได้ไปเหมือนกัน เดี๋ยวน้องไอจะกลับแล้วนะ กลับไปทางนี้แหละ โอ้พื้นที่กว้างแล้วเวลาทำแบบว่าเวลาเราขี่สกีน่ะมันสนุกสุดๆไปเลย นี่ถึงแล้วค่ะ นั้นก็สำหรับนี้ค่ะน้องไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้น้องไอด้วยนะคะ บ๊ายบาย